ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Bigfoot จากแบรนด์ทามิยานะครับ โดยรุ่นรถที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือ Toyota Hi-Lux Monster Racer นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันเลยนะครับ ก็รูปแรกก็จะ มีดุมล้อนะครับสำหรับไว้วิ่ง2ล้อได้นะครับ แล้วก็รูปที่2ก็จะเป็นรูปขึ้นความชัน40 องศานะครับ เป็น Made in Philippines นะครับ ส่วนกล่องด้านนี้ก็จะมี ขนาดก็คือ1:32นะครับ item 17009นะครับ ราคา 1,400 เยน ส่วนด้านนี้ก็จะบอกระบบขับเคลื่อนภายในนะครับ ก็ จะใช้ระบบเฟืองผ่าน ต่อกันหมดเลยนะครับ จนมาที่ล้อจะใช้การขับเคลื่อน โดยจะมีระบบเฟืองอยู่นะครับ แล้วก็ จะมีหางหลังให้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันเลยนะครับ ก็จะมียางบิ๊กฟุตนะครับ เป็นยางแบบข้างในมันจะกลวงนะครับ คล้ายๆยางรถยนต์จะมีแก้มข้างๆ อันนี้ก็คือล้อ ตามด้วยเชสซีนะครับ แล้วก็ชุดถุงเฟืองมอเตอร์สะพานไฟสวิตช์เพลานะครับ แล้วก็มี body นะครับ แล้วก็จะมีชุด part มีสติกเกอร์นะครับ คู่มือประกอบ แล้วก็คำเตือนต่างๆนะครับ ผมเคยประกอบตอนเด็กๆนะครับ ส่วนตั้งแต่มาเล่นรอบหลังนี่คือยังไม่เคยประกอบทีนะครับก็นานมากแล้วนะครับ ลืมแล้ว เดี๋ยวอาจจะต้องดูคู่มือช่วยนะครับ ผมจะเริ่มจากตัดชุด part ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ระวังนะครับดูตำแหน่งที่เป็นแบบมานะครับมันจะ ที่ตัดมันจะเป็นพิมพ์มันจะเป็นเล็กๆนะครับระวังไปตัดโดน อะไรของมันนะครับ อันนี้ไฟหน้ารถ ต้องดูดีๆนะครับมันชิ้นส่วนมันเล็กเดี๋ยวเราอาจจะตัดผิดได้นะครับ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ น่าจะประกอบไม่ยาก น่าจะจาระบีมัน ซึมออกมานะครับผงค่อนข้างอัน ผมจะแยกไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเริ่มจากมอเตอร์นะครับแล้วก็เฟือง มันจะมีที่กดเฟืองมาให้นะครับ เฟือง เบอร์มันจะใหญ่กว่ารถมินิโฟร์วิวนะครับจะใหญ่กว่า แล้วก็เอามอเตอร์ใส่ลงไปนะครับ ต่อไปก็ตามด้วยเฟือง เฟืองสีขาวนะครับ แล้วก็เฟืองสีส้มจะมี แกนเหล็กมาให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะใช้น้ำมันหยอดลงไปหน่อยนะครับ จากที่ดูแล้วมันเป็นจุดหมุนอยู่ ผมจะหยอดตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่แกนนะครับ เพื่อให้มันลดแรงเสียดทานนะครับเวลาเฟืองมันหมุน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะหยดที่เฟือง รอบๆนะครับ จริงๆมันมีจาระบีแถมมาให้นะครับแต่จาระบีผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมว่ามันหนืดไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็ใช้จาระบีที่เขาแถมมาให้ก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดฝาครอบด้านข้างนะครับ ใส่ผิดด้านนะครับต้องใส่ด้านนี้ จะมีลิ่มเสียบเข้าไปนะครับแล้วกด แล้วก็เฟืองมันจะโผล่ออกมาด้านนอกอย่างนี้นะครับ เอาไว้สำหรับ มันจะเชื่อมต่อเฟืองที่ล้อแบบนี้โดยตรงเลยนะครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวผมจะใส่ยางก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตำแหน่ง ของยางก็ เฟืองจะขับด้านฝั่งซ้ายนะครับเราก็จะ หันดอกยาง ไปด้านหน้านะครับดูดอกยางเป็นหลักนะครับ อันนี้นะครับเฟืองจะขับไปทางนี้นะครับ เราจะหันดอกยางไปด้านนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ ดุมล้อจะออกนอกแบบนี้นะครับ ดอกยางเราหันไปด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะประกอบชุดสวิตช์ก่อนแล้วกันนะครับ ชุดสวิตช์ก็จะมีตัวสวิตช์ตัวนี้เขาสำเร็จรูปมาให้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็สะพานไฟ อ๋อแบบนี้นี่เองนะครับ สะพานไฟก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย จริงๆตรงนี้มันต้องพับนะครับ เขาน่าจะให้เรามาพับเอง ตรงนี้นะครับพับใส่ลงไปแล้วก็พับ พับแบบนี้นะครับ ข้างนี้มันไม่แน่นนะมันหลวมนิดนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบล้อกันเลยนะครับ จะมีตาไก่ แถมมาให้นะครับตาไก่ตัวค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเราเริ่มจากล้อฝั่งที่เป็นเฟือง จะใส่แบบนี้นะครับแล้วก็ มันจะมีตัวดุมตรงกลาง ไว้ใส่นะครับ โอเคนะครับเหมือนจะสุดแล้ว ลืมตาไก่ทุกทีเลยนะครับ ผมพยายามจะใส่มันพอดีที่สุดนะครับโดยที่ไม่มันบีบนะครับ เดี๋ยวลองเทสดูนะครับ โอ้โห แรงเยอะมากนะครับ แรงค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับจับแทบไม่อยู่เลยนะครับ นี่แค่เป็นโมขาวมอเตอร์ธรรมดานะครับ ด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ ใส่แบบนี้นะครับ ล้อเหมือนยังห่างไปนิดหนึ่ง น่าจะสุดแล้วครับได้แค่นี้ อันนี้ เป็นเพลาข้างล่างนะครับ ปิดยังไงเนี่ย เราขอดูคู่มือหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไง เอาด้านนี้ไว้บนนะครับ ก็ถูกแล้วนะครับแต่ว่ามันคับไปผมเลยไม่กล้าดันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาดูของแต่งที่เราแถมมาให้นะครับก็จะมีหางหลังนะครับ จะแยกเป็น2ชิ้น อ๋อใส่เข้าไปเฉยๆนะครับ น่าจะเอาไว้กันเวลารถมันยกล้อครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ชุด ดุมล้อนะครับที่สำหรับไว้เอียงสองข้าง มันจะมีร่องอยู่อย่างนี้นะครับสองด้านแล้วก็ที่ดุมก็จะมีร่องแบบนี้นะครับเป็นริมเข้าไป กดเข้าไปนะครับ ข้างกล่องเขาบอกว่ามันวิ่ง2ล้อได้นะครับ ไม่รู้จะวิ่งได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปีกข้างไว้สำหรับล็อก body นะครับล็อกโดยการเสียบแบบนี้นะครับ ส่วน body เดี๋ยวผมยังไม่ใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะติดสติกเกอร์ก่อน ตอนนี้มือผมมัน ค่อนข้างจะมันหน่อยนะครับเดี๋ยวกลัวสติกเกอร์จะติดไม่อยู่เดี๋ยวต้องไปล้างมือก่อน มันแรงมากเลยนะครับ โอ้โห มันค่อนข้างแรงเยอะมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมติดสติกเกอร์ก่อน เดี๋ยวค่อยมา test ให้ดูนะครับ ครับหลังจากติดสติกเกอร์เสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ สติกเกอร์ติดค่อนข้างใช้เวลานะครับ ติดยากพอสมควร นี่นะครับ ใส่หางหลังเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูนะครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งในรางดูนะครับ แต่ต้องถอดตัวฝาครอบล้อออกนะครับ เพราะว่ามันลงรางไม่ได้ แต่จากที่ดูมันน่าจะมีการเบียดกับขอบรางบ้างนะครับ เพราะว่ายางมันค่อนข้างใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองวิ่งดูครับ จะสังเกตนะครับว่าเวลาเลี้ยวล้อ จะเบียดกับขอบยางขอบรางนะครับ เพราะว่ายางมันค่อนข้างใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสยกล้อดูนะครับว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่า มันก็ยกได้นะครับ แต่ยกได้แค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวผมจะลองใส่ ฝาครอบล้อแล้ววิ่ง2ล้อดูนะครับ โอเคนะครับ ใส่มาแล้ว ก็คือจากที่ลองก็พอวิ่งได้นิดหน่อยนะครับ ก็ ยังไม่ได้ถือว่าแบบ วิ่งได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะใส่ของแต่งนะครับ ดูว่าวิ่งในรางได้ไหม วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับ